สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายเพ็ญก็ทำกิจวัตรประจำวันค่ะ ตื่นแต่เช้า พูดถึงก็ไม่ดึกเท่าไหร่ค่ะ ตื่นตีสี่ยี่สิบเก้านาที เอาเลิกค่ะ <laughs> เอายี่สิบเก้าเป็นหลักเลขเก้าเป็นหลักค่ะเพื่อนๆ เช็ดถู พื้น ทุกวันค่ะ บางครั้งก็ใช้น้ำลงสบู่ บางครั้งก็เช็ดแห้งค่ะ ถ้ามันสะอาดอยู่แล้วก็เช็ดแห้งค่ะ มันก็ไม่หนัก ถ้าลงสบู่ ลงน้ำยา มันก็หนัก หน่อยค่ะเพื่อนๆ สาธุบุญด้วยกันนะคะ ทำไปด้วยขอให้สุขภาพแข็งแรง จะได้ทำได้เยอะๆค่ะ จะได้บุญเยอะๆทำตอนเช้าเงียบๆ มันไม่มีคนค่ะเพื่อนๆ สายๆหน่อย เดี๋ยวคนก็มาค่ะ ตอนนี้ยายเพ็ญก็ทำความสะอาด ก่อนที่จะขึ้น ไปทำ วัดเช้าค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญจะใช้ม็อบสองอันค่ะ เป็นม็อบเปียก เช็ดก่อน แล้วก็เอาม็อบแห้งมาเช็ด พอทำความสะอาด ตอนเช้าเสร็จก็ไหว้พระสวดมนต์ เตรียมทานอาหารค่ะเพื่อนๆ มีอะไรช่วยได้ก็ ช่วยกันค่ะ เพราะว่าแม่ชีแกก็อายุมากแล้ว ชีวิตแม่ชี มันก็มีความสุข และตลก และสนุก มันเป็นการผจญภัยอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อย่างน้อย ยายเพ็ญก็ได้ประสบการณ์ในชีวิต ได้ปฏิบัติธรรม ได้เป็นแม่ชี ว่าชีวิตจิตใจ หรือกิจวัตรประจำวันมีอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง ยายเพ็ญก็ได้เรียนรู้ค่ะ จ้า เดี๋ยวหนูปิดเลย เดี๋ยวก็ปิดได้ นี่ก็ตั้งไว้อันนี้ก็อาหารแม่ชีเพ็ญ มีโอวัลติน ยาแล้วก็โยเกิร์ตกับไข่สองใบ <laughs> เช้าๆต้องกินไข่ แคลเซียม โปรตีน ต้มไข่ไว้กินค่ะ ต้มทีเดียว หลายๆลูก คือแผงหนึ่งไปเลย แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้กินวันละลูกสองลูกค่ะ วันละฟองสองฟอง จะได้ไม่ต้องบ่อย ต้มบ่อย แล้วไม่เปลืองไฟ และไม่เสียเวลาค่ะ ต้มเสร็จแล้วก็จะเช็ดเช็ด แล้วก็จะใส่ถุงค่ะ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ กินทุกวันค่ะ
อ๋อเขาเขียนในนั้นอยู่
ค่ะ <laughs> หนูเช็ดไข่เพื่อมันจะได้ไม่แฉะต้มแล้วมันก็
มันจะไปเผลอไม้ไป
ค่ะ เอาแครอทมาเก็บค่ะ เอาแครอทมาเก็บเนี่ยค่ะ แครอทอันนี้เป็นตู้ใหญ่ ตู้เย็นใหญ่ เปิดข้างในอย่างเงี้ยค่ะ ห้องเย็น ห้องเย็นแล้วเราก็เอาไปเก็บค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นห้อง เก็บผักค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นห้องเก็บของเครื่องเย็นที่เป็นตู้เย็นใหญ่ค่ะ วันนี้รู้สึกว่าโล่งหน่อย ปกตินี่แน่นมาก มันอยู่ที่ว่าโยมมาถวายตอนไหน เสร็จแล้วก็ปิดค่ะเพื่อนๆ <laughs> ความจริงอ่ะ เอ่อภารกิจแล้วว่าธุระมันเยอะค่ะเพื่อนๆแต่ว่า ยายเพ็ญน่ะแอบถ่ายค่ะ ถ่ายให้เขาเห็นไม่ได้เราต้องระวัง เอาไข่มาเก็บ และเมื่อเช้าก็ต้มไข่เป็นแผง เกือบแผงค่ะ เหลือไม่กี่ใบ ทีนี้ก็ ทำวัดเช้า ทานอาหารเช้า เก็บข้าวเก็บของนั่นนี่ธุระเยอะมีอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่า ยายเพ็ญไม่กล้าถ่ายค่ะแอบถ่ายเอา เวลาเดินมาเงี้ยต้องดูบันได <laughs> ดูว่ามีใครมาไหม ถ้ามาก็จะปิดกล้องไม่อยากให้เขาเห็น อยากจะถ่ายให้ดูว่าชีวิตในวัดเป็นยังไงแต่มันไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ๊ยขนุนอันนี้ขนุนกระป๋องเลยค่ะแม่เนี่ย ไม่เคยเห็นเพิ่งจะเห็น ขนุนกระป๋องข้ามประเทศ วันนี้เป็นยำขนุน เม็ดขนุนเม็ดขนุน โยมทำมาให้ โอ้ยอาหารเพียบ อาหารเพียบเลยแบบนี้ อันนี้ของแม่ชีเพ็ญแกงอ่อมแม่ชีเพ็ญ
ลองเปิดดูซิมีไหม ลองเปิดดูซิมี